มันคิดมากครับ
อุ้ยพ่อคุณ
พ่อใคร
อะไร พ่อคุณ
พ่อใครวะ
พ่อคิวนี่แหละโอ้ my god
ตัวอะไร แต่เครื่องใน21แสดงว่าพี่ผ่านฉลุยสบายพี่
เออ
มันยัดทุกไม้เลยเนี่ย
คุณต้องผ่านการทดสอบนี้ไปให้ได้นะครับ
ผ่านแล้วพี่คิว
ผ่านแล้ว
เออคุณจุกห้าเครื่องไม่ได้คุณต้องออกจากแก๊งเราไปเลยนะครับ
โอ้โห พูดเอาพี่เบิร์ดรอบหน้าพี่เบิร์ดไหม พูดงี้
<laughs>
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ
สีออร่าสีฟ้า สวยดีเหมือนกันนะสองตัวหมายถึงว่าหมอกับตัวน้ำหอม
สวย
มันเข้ากันดีมันเข้ากันดีมันมีตัวไหนที่เป็นสีฟ้าอีกไหม
นี่ไงก็ฟ้าอยู่นะพี่ฟ้าอยู่เนี่ย
นี่ป่ะ อ่า นี่ไง
โอ้ว่ะฟ้าอยู่พี่ฟ้าฟ้าฟ้า
โอ้
ความทรงจำเขาอ้าวน้องไม่มีไทยนะคะ
น้องไม่มีทายนะคะเขาบอกไว้ พี่มี
ใครเขาพกไทยกัน
เออ ถ้าใครเขาพกไทยกันไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าเกิดนายอีไม่พกไทยอ่ะต้องโดน ไปตัวเมื่อวานอ่ะที่มันไม่พกไทยอ่ะ
เขาไปเล่นราชามาพี่
เจอเลย เออไปไม่ได้
น้องเคยเล่นแรง ไลท์อย่างนี้แหละ
งั้นดูก็ฟ้าอ๋อ
เราเล่นกับอเลนกับเฟิร์สแล้วน้องเล่นนาอิฟ แล้วน้องไปช่วยเพื่อนบอกมีไทยมีไทยใช่ดึงปุ๊บไม่มี
อืม ไม่มี <laughs> ตัว
ยิ้มแบบ
<laughs> โอ้ว้าวเกิดในโรงงานเลย
เหมาะกับเด๋อด้วยชุดสีฟ้า skin ฟ้าพวกเราเนี่ย
เฮ้ยจริงพี่สุดๆ
ปานอยู่คิดสมากนะครับ
คิดน้อยๆหน่อยนะเราอะคิดมากนะเครียด
มันคิดมากครับ
อุ้ยพ่อคุณ
พ่อใคร
อะไร
พ่อคุณ
พ่อใครวะ
พ่อคิวนี่แหละโอ้ my god
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
คนขาวดำขาวดำขาวดำ
โอ้โห
อ๋อ
โอ้เห็นว่าพ่อคุณไม่รู้ว่าพ่อใคร
โอ้ ไม่หลุดหยาบก็ดีแล้วพี่เมื่อกี้น่ะตกใจมาก เอ
<laughs>
อสวยสวยครับต้นสวย
สวยแล้วไปก่อนเว้ย เราต้องปั่นไปก่อนทำตัวให้มันมีประโยชน์
เขาตามต่อวะ เอาตามคิวนี่แหละ
กดกันแบบโยยย เยียวเยียว
อ่ะสวน
ดันเจียนอีเทีย
แสดงว่าห้องใต้ดินอยู่โรงงาน
โอ้เขาใกล้เขาใกล้มากเขาใกล้มากแม่ เขาใกล้มากๆเลยแม่โอ้ยล่มยาว9 เมตรไม่ใช่8 เมตร
สวยสวย ลมพี่ยาวมากใหญ่และยาวมาก
ก้าวแรกไม่เป็นไร
ก้าวต่อไปไฟไหม้สะบง
ก้าวต่อไป <laughs>
พับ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  หิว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  โอ้ยเกือบ
เอ้ ย มันชิลขนาดนี้เนาะ
ชิวอะสัน
สั้น
มาสั้น
ว่าตั้งสั้นแหละ
โอ้ยถ้าโดนน่าจะฟ้อง GM
เซตหนึ่ง บ้านเล็กมีคนปั่นไหมครับ
ไม่แน่ใจนะเพราะน้องปั่นอยู่กลางแมปเนี่ย
ไม่มีเซตโซน
เออ
ได้เลยเดี๋ยวปั่นประกันเล็กให้นะ
พี่คิว ถ้าเครื่องนาย21ถือว่า success
success ใช่ไหม
พี่ขอสัก5เครื่องนะเด้อ
ใช่
ก็บ้าแล้วพี่ดูติ่งเลือดน้อง
นะ เองคิดไปเองอุปทานหมู่น่ะ
ถ้าเครื่องนาย21แสดงว่าพี่ผ่านฉลุยสบายพี่
มันยัดทุกไม้เลยเนี่ย
คุณต้องผ่านการ ทดสอบนี้ไปให้ได้นะครับ
ผ่านแล้วพี่คิว
ผ่านแล้ว
คุณจุก5เครื่องไม่ได้คุณต้องออกจากแก๊งเราไปเลยนะครับ
โอ้โห พูดเอาพี่เบิร์ดรอบหน้าพี่เบิร์ดไหม พูดงี้
<laughs>
พูดงี้
ไปแล้วยาวยาว
เขาตามน้องใหญ่เลยเขาย่อยบชิบจ้วงแทงทุกไม้เลย
ดีแล้ว วิจ้วงแทงนะวิจ้วงแทง เอ้ยจะเสร็จแล้วอีก2เครื่องนะเด้อ
ครับ
ร้านขออีก1เครื่องนะร้าน
ได้พี่ได้
โอ้นี่แก๊งสกินสีฟ้าเรานี่มันเอาเรื่องว่ะ
เอาเหลืองเอาเหลือง
เอาเรื่องเอา
เข้าบ้านเล็กได้นะเข้าบ้านเล็กได้เดี๋ยววางแมลงให้
หนีครับไปบ้านเล็กครับมันไปบ้านเล็กครับ
ได้
โอเคหลุด
เงี้ยว
เงา
โดนเครื่องนั้นแน่ๆเลย
โอ้ยกระตุกกระตุก
ยาวเอ้ยรถพี่ยาวมากครับผม
ยาวจริงๆยาวจริง
พกไปก่อนนะครับผม
มาช่วยนายอีฟแล้ว
ครับ
เครื่องบ้านเล็ก 50% นะครับผม
ได้เลยครับผม
ครับ
ผมต้องหนีแล้วครับผมไม่อยู่ไม่ได้แล้วครับผม
ไม้ใช้หมดแมปแล้วนะครับผม
เอาขอบคุณนะครับผม คุณพูดอย่างนั้นผมก็สบายใจครับผม
ครับผม
แววอุ้ยโดนได้ไงวะ
โอ้ไม่น่าถามพี่ไม่น่าถาม
ไอ้บ้า โอ้โห ของพี่นี่ใหญ่ยาวมากโอ้โหมันมาจากไหนวะเนี่ย
ของพี่ที่หมายถึงล่ม
ร่มน่ะร่มอ่ะถูกต้องครับ
อ๋อโอเคครับ
มันตามอยู่ไกลๆเด้อหายละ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 
หายไปไหนมาทางนี้หรือเปล่าเนี่ย
อยู่บ้านเละอยู่บ้านเละอยู่บ้านเละ
มันหรือพี่
ไรน้ำหอมละ
มันหรือพี่
มัน
โอเคครับ
ไรน้ำหอมไรน้ำหอม
โอเคครับ
มันนี่ที่เป็นเอาไว้ทำขนมอะนะ
ใช่มันแกงบวช
อ้าวไม่ใช่มันที่เอาไปทอดเหรอ
แล้วมันฝรั่ง
อ้าว
เอ้ยไม่ใช่นะมันน้ำมันเอ้ย
มัน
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 ที่มันสนุกอะนะ
เออ
ที่ไว้เขาชอบเบิ้ลเครื่องอะนะ
ปล่อยรันมันพูดคนเดียวพี่ปล่อยรันมันพูดคนเดียว
เหงาเลย
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
เขาใช้ล่มไปแล้วนะครับเขาใช้ล่มไปแล้วรอบนึง
อะไรของมันวะ เออ 99เอา
ไปครับ เปิดประตูอยู่ครับ
วันเลยครับ
ตูดครับ
และน้องมีไทย
เออเอาเรื่องเอาเรื่อง
พี่ไปเปิดประตู
พี่คิว
คริสต์มาสดีกว่า
ขอแตะนิดนึงขอแตะคำนึง
ขอทัช
ขอสัมผัสได้ไหมคะ
<laughs> ขอแตะนะ โอเคน้องจะได้ไม่มีกาตอนไปช่วยเนี่ย
โอเค
เอฝั่งนู้นมีคนไปเปิดหรือเปล่านะ
กำลังวิ่งอยู่
เอ๊ะประตูฝั่งนู้น นู้นยังไม่เปิดเหรอพี่นู้น
ใช่ วิ่งอยู่เนี่ยวิ่งอยู่เนี่ยวิ่งอยู่เนี่ย
โอ้ยดีนะเขาไม่เห็นน้อง
อุ้ยเขามากีตะว่ะ
อ้าวเขาเห็นเกานี่แหละ
เปิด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 เลยพี่
เปิดเลยพี่เปิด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 
กระได้กระได้กระได้ซาซิจ้า
พี่เขาเดินไปประตูพี่อ่ะพี่เบิร์ต
เออก็ให้มันมา ก็ขอ มันมาจริงๆด้วย
น้องเสีย ไทยฟรี
<laughs> นั่นไง
เสีย
ขอให้มันมา ขอให้มันมา
พี่คิวมาช่วยคุยไปหน่อยเสียไทยฟรี
เอาพี่จะกลับไปทันไหมเนี่ยรัน
เอาไงวะเนี่ยเอาไงดีวะเนี่ยเสียไทยฟรีเอาไงอะ
ยังพี่วิ่งมาแล้วไม่รู้จะทันหรือเปล่าอ่ะเอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้มันกลับไปมันกลับไปร้านมันกลับไป
โอเคโอเคน้องกำลังอ้อมไปช่วย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาประตูเพิ่งเปิดมันเทมันจะเท
เดี๋ยวนะครับ เทไปไหนเราอ่ะมันมีอะไร
เทไป
เออ
ให้เท
ไหนไม่มีใครอยู่
มันไปเทไปไหนเนี่ยใช้แมลงอยู่เนี่ย
เขาอยู่กับน้องช่วยดี
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เร็วมันหวีมาแล้ว
เนี่ย โอ๊ยตกใจ คนมันห้าวอ่ะครับ
Help me
มันห้าว
ช่วยที
เปิดประตูหน่อย
เดี๋ยวคิวเปิดเองพี่คิวเปิดเองคิวเปิดเอง
กลับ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 ค่ะลูกกลับ
เดี๋ยวพุ่งอะไร
ว้ายพี่บอลช่วยด้วย
อ้าวเทเลเลยนี่นะ
อ่ะเอ้า
หลบพี่หลบพี่หลบพี่หลบ
อ้าว
อ่ะ
อ่ะ
อ้าว
อ้าวเหงาเลย
อ้าวเดี๋ยวลากไว้เด้อเดี๋ยวลากไว้เด้อ
น้องเปิดให้น้องเปิดให้
เออ
อ้าวอ้าวเปิดต่อแล้วนะจ๊ะ 50% เด้อ
น้องบังให้ได้
โอ
น้องช่วยได้
ช่วยได้เด้อ
โอเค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 
ทำใจให้สบุยสบุย
น้องไม่มีท้ายแต่น้องบังให้ได้
โอ้โห เหมือนเขาช่วยคิวเลยอ่ะเขาเอาไปใกล้ประตูมากเลย
น้องขอเปิดกล่องแป๊บนึง
เฮ้ยเดี๋ยว เนาะหนูเอาไปใกล้กับประตูขนาดนี้ไม่ได้
มาแล้วช่วยเร็ว
เผื่ อได้น้ำหอม
ช่วยเร็วช่วยเร็วมาช่วยเร็วตาแดงบอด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 
อ๋อโอเคโอเค
แต่ได้หมดแล้วแต่ได้หมดแล้วแต่ได้
โอเคโอเค
แมว
หมดแล้ว
แว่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 ต้องออกว่ะ
น้องบังให้พี่แต่ระวังกระดิ่งระวังกระดิ่งไปไปไป
เออสวยรันสวย
ไปรุยไปรุย
ระวังกระดิ่งระวังกระดิ่งระวังกระดิ่ง
มาพึ่งกระดิ่งพี่ใบ
กระดิ่ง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 เออ
อ๋อกระดิ่งติ่งแมว
มันจะไม่เป็นแบบนี้ถ้าพี่เบิร์ดบอกว่า
<laughs> บอกว่าอะไรอ่ะ
ไม่เป็น
มีคนในช่องน้องบอกว่า
ว่า
ขอ request ให้พี่เบิร์ตตาหน้าน้องบอดจุก5เครื่องหน่อยจ้า
เออเอาจัดไปพี่จัดไปทำไม่ได้ออกจากตี้ไปเลยนะพี่
<laughs>